สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิ๋งครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งครับ มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับ ที่ปู่เพิ่นได้เอางัวเข้าคอกนะครับ คอกวัวนะครับ หลังจากที่เสร็จ แต่ว่าบ่ทัน 100% นะครับ เนื่องจากว่ารกเฟืองยังบ่แล้วนะครับ ต้องมีรกเฟืองเพิ่มทุกโตนะครับ ทุกจุดที่มีวัวอยู่นะครับ ทุกจุดที่มีควายอยู่ กะสิมีรกเฟืองนะครับ แล้วกะมีไอ้บ่อนท่อน้ำ เพื่อที่สิใส่น้ำไว้ให้งัวนะครับ เบิ่งงัวน้อยตัวนั้น เพิ่นสิไปหมุนเข้าคอกเขา เบิ่งครับ เบิ่ง เอา เตะถังสังกะสี เตะถังตะปู เบิ่ง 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 ขวมหมดละถังตะปูน่ะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับ ที่นำงัวเข้าคอกครับ คอกใหม่ที่ยังบ่แล้ว 100% เหลือฮังเฟืองนะครับ เหลือฮังเฟืองกับท่อน้ำ แล้วก็วาสนานะครับ ได้เข้ามาอยู่นำหมู่ วาสนาอยู่มุมนี้นะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่แม่ แม่ที่ห้าก็สิอยู่หม่องหั้นนะครับ แล้วก็ในมุมพุ้นก็จะเป็นทองคำครับ หกตัวนะครับ หกตัวหกจุด อีกสามตัวที่เป็นงัวน้อยก็ปล่อยไว้ครับ บ่ได้ผูกนะครับ ปล่อยให้ย่างในคอกเลยครับ เออ เคลียร์เดี๋ยว เออ มึงเดียว เคลียร์ขี้ดินไงกลุ่มเลย นี่คือไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ที่ติดอยู่หม่องข้างๆ บ้านนะครับ แล้วเฮาดินถมถอดออกนะครับ แล้วก็เอามาปักไว้พี้ครับพี่น้อง บางทีเดี๋ยวถ้าเบิ่งอาจสิเอาตัวที่ไอ้แม่นัดส่งมาให้นะครับ อาจจะเอามาไว้นี่ก็ได้ครับพี่น้องนี่ ปักไว้ใต้ชายคาคอกงัวนะครับ เพราะว่าตัวนั้นมันความสว่าง ถ้าเอาไว้แบบนี้นี่มันสิสว่างดีนะครับ ฮอดแจ้งกักครับตัวนั้น แจ้งฮอดเช้าเลยล่ะ ฮอดตะเว็นขึ้นน่ะ แม่น นอนตากหมอก งัวเคยนอนคอก มันนอนตากหมอก มันก็เย็น จูงเข้าคอกง่ายๆ พี่น้อง บ่ได้ไล่ยากพอเม็ด เป็นคอกใหม่ก็ซ่างเด้ แต่ว่าจูงเข้าคอกนี่เข้าแบบง่ายๆ เลยนะครับ แบบบ่ตื่นคอกบ่ตื่นหยังเลย คอกแพะสิเฮ็ดหม่องใดพ่อใหญ่เอก แพะเรายังไม่ฟื้นเลยนะครับ ยังไม่ฟื้นตัวเลย ต้องรักษากันต่อไปครับพี่น้อง นี่ พอดีเลยครับพี่น้อง งัวเก้าโต แปดโต เก้าโตกับควายนะครับ เต็มคอกพอดี เหลือพื้นที่ให้นอนให้อะไรแบบสบายๆ เลยนะครับ บ่จูบ่ซนกันครับ นี่ หางเฟือง ถังพา ถังพานะครับ เป็นถังพา งัวใหญ่พะแยง งัวใหญ่แล้วยังวนกินนมแม่อยู่ครับ นี่ ต่อไปก็เฮ็ดฮางเฟืองเพิ่มนะครับ หนึ่งจุด สองจุด สามจุด สี่จุด อีกสี่จุดครับ เอา เขาให้เลีย เอา เขาบ่ให้กินเป็นก้อนปานนั้น เบิ่ง เปิด กัดเอาเลยไหม กินเกลือครับ เกลือก้อน ไปเลียเอาตัวนี้กัดเอาเลยครับ ปวด ว่า ปวดนะ เฮ้ยยะ คือกินแนวนั้น พื้นดินยังเป็นขี้ดินทรายแบบแข็งๆ เลยนะครับ ปูเอาเฟืองมาปูบางส่วนนะครับ
เป็นหลามเลยงัวยืนกระแดมอยู่หน้าเบิ่งมืดมืดพวกของงัว หลายแฮง
เต็มคอกพอดี
เต็ม ยืนเป็นหลามเลย เป็นเจ้าสัวเนาะ เป็นเจ้าสัวเหรอ พ่อเจ้าสัว เออ พ่อเจ้าสัว
งัวเต็มคอกพอดีเลย
งัวเต็มคอกเลยดิ
เก็บเป้ขึ้นไว้ ยามค่ำต้องเอางัวเข้า ต้องเก็บเป้ขึ้นไว้นะครับ เอางัวออกยามมื้อเช้าก็เอาเป้ลงมาผูกนอนกลางเว็นได้คือเก่า นี่ บรรยากาศคอกวัวใหม่ครับ วันแรกที่นำวัวเข้าคอกนะครับ นี่ครับ เออ อีเกิ่งสิเต็มดวงแล้วไหม เมื่อใดล่ะไอ้พระจันทร์สิเต็มดวง
ถ่ายยูทูบมีงัวของคอกคน ถ่ายเอางัวอ้อมของงัว อ้อมของงัวจะเห็นมันโต
โอ้ เห็นแล้วนี่
คนติดตามในคอกงัวเฮ็ดใหม่
เขาว่าสุดยอดแฮงซ่างเขาว่า เฮ็ดสองคนก็แล้วเขาว่า มาตรฐานแฮง ถ้ามันบ่แดดฮ้อนมันก็สิแล้วเร็วอยู่ดอก <laughs> ย้อนมันแดดมันฮ้อนนี่แหละ
ม้างมันม้าง ม้างเดียวก็แล้ว แล้วม้างเฮ็ดมันบ่ได้เด้
เออ
เฮ็ดมันคือม้างได้เฮ็ด ม้างมันม้างสิมันก็ได้ไว เดียวก็แล้ว
ทีมงานครับ
เฮ็ดนี่มันต้องมีสากมีมุมเด้ มันจะเข้าคอกพอดี อี มันบ่ได้เกี่ยวกัน
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ